ดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับ เชฟโรเลต อาวีโอ นะคะ รถยนต์ปี สิบสอง นะคะ สองพันสิบสอง เนาะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะคะ เกียร์ออโต้ รถสวยพร้อมใช้งานเลยนะคะ เอกสารครบพร้อมโอนค่ะ ใช้งานปกตินะคะ สีขาวนะคะ สะอาดสะอ้านนะคะ รถปียังใหม่อยู่เลยนะคะ ทุกท่านราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สวยๆนะคะ มีสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ คิ้วท้ายนะคะ เป็นคิ้วเรดนะคะ ตามรูปนี้เลยนะคะ ทุกท่าน ติดฟิล์มแล้วเรียบร้อยนะคะ ล้อแม็กอย่างหล่อเลยค่ะ แอร์เย็นนะคะ ภาษีปี หกห้า มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะคะ แปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เกียร์ออโต้ สวยๆ เข้านิ่มๆนะคะ ภายในก็สวยสะอาดสะอ้านนะคะ คอนโซลหน้าเดิมๆนะคะ เจ้าของดูแลไว้ดีมากเลยค่ะ ไม่มีตำหนิตรงอื่นให้น่าเกลียดเลยนะคะ ทุกท่าน ไม่มีตำหนิให้น่าเกลียดเลยก็ว่าได้นะคะ สภาพสวยๆพร้อมใช้งานเลยค่ะ เบาะก็ยังโอเคเลยนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานนะคะ ออปชันการใช้งานยังคุ้มค่าคุ้มราคาเหมือนเดิมนะคะ เชฟโรเลต อาวีโอ ปี สองพันสิบสอง นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะหาอะไรยากนะคะ รถปียังใหม่อยู่ไม่เสียง่ายๆแน่นอนนะคะ ทุกท่าน รถปี สองพันสิบสอง นะคะ ราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจดูรถได้ที่ตลาดท่าช้าง อำเภอเดิมบางนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ เบอร์ติดต่อเจ้าของอยู่ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถติดต่อเพื่อไปรับชมรถหรือว่าเจรจาคุยรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถคุยกับเจ้าของได้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ ถ้าหาเบอร์ไม่เจอนะคะ ให้คลิกตรงที่ชื่อคลิปนะคะ จะมีรายละเอียดพร้อมเบอร์โทรเด้งขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ